สวัสดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดมาใหม่นะครับ ที่มาแทนที่ตัวเดิมนะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันมากขึ้นนะครับผม ก็สามารถกดรหัสเปิดประตูสแกนคีย์การ์ดได้เลยนะครับ หรือใช้กุญแจฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องพอร์ตไฟฉุกเฉินจะเป็น Type C นะครับผม เป็นพอร์ต Type C นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสแกนนิ้วได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วมาด้านในห้องนะครับ ตรงนี้จะมีตัวสวิตช์ล็อก private ส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ช่องใส่ถ่านนะครับ จะมีช่องหลักหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีเพิ่มช่องสำรองมาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ถ้าหากเราใส่ถ่านช่องนี้ไว้ด้วยครับ พลังงานที่ใช้งานมันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับผม ก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ช่องข้างล่างนี้นะครับผม ถ้าใส่ก็จะอยู่ได้นานเลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ